สั่งกล้องติดรถยนต์มานะคะทุกคนของ เจ็ดสิบไมล์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้านในจะเป็นยังไง เนี่ยทุกคน แพ็คมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ห่อกันกระแทกมา สั่งซื้อพร้อมเมม สามสิบสองจิกนะคะ Memory card สามสิบสองจิก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะคะ นี่ เขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขอกล้องติดรถ อันนี้จะเป็นกล้องหน้าแบบไม่มีจอนะคะทุกคน รุ่น เจ็ดสิบ ไมล์ นะคะ Dashcam เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเปิดออกมา ฟึบ ก็จะเจอแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวแปะนะคะ สองแผ่น ให้มาสองแผ่นนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือ คู่มือการใช้งาน แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นตัว คล้ายตัวจุดบุหรี่ในรถนะคะ แล้วก็จะเป็น สาย สายไฟนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็น คล้ายๆตัวที่เอาไว้กด จัดสายไฟนะคะ แล้วก็เป็นตัวกล้องค่ะ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกาว เป็นกาวนะคะตัวนี้ นี่นะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะคะ อันนี้ก็ด้านในกล่องเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นตัวกล้องนะคะทุกคนรุ่นนี้นะคะ เจ็ดสิบ ไม เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้ไม่มีจอนะคะ ใช้วิธีการดูผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเราจะโหลดแอปเข้ามานะคะทุกคน และสำหรับด้านนี้นะคะก็จะเป็นช่องใส่ Memory Card แล้วก็เป็นช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นกาวสำหรับแปะยึดกับกระจกรถนะคะ เดี๋ยวเราไปโหลดแอปกันค่ะ แล้วก็ไปติดตั้งกันค่ะทุกคน
อันนี้นะคะทุกคน เราก็ติดเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินสายขึ้นมาตามนี้เลยนี่นะคะ ตามร่องนี้เราก็ไล่ กดกดเข้าไปนะคะ เขาจะมี ด้ามไม้ให้กดหรือจะใช้เล็บ จิกกดเข้าไปก็ได้นะคะทุกคน เนี่ยเดินตามขอบยางสีดำๆเนี่ยนะคะเดินไล่มานี่ นี่นะคะ แล้วก็ไล่มา แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เสียบที่จุดบุหรี่ตรงนี้ นี่นะคะ ก็ไม่มีจอนะคะรุ่นนี้ดูผ่านแอปนะคะ เดี๋ยวจะโชว์แอปให้ดูนะคะแอปของ เจ็ดสิบ ไมล์แล้วก็เราก็ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ทำไม่ยากนะคะเขามีคู่มือให้ ติดเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ